สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะมาสอนรับทางด้านของไอเทมนะครับผมถาวรก็คือไอวอลทั้งหมดเลยนะครับสามรูปแบบขั้นตอนการรับรับยังไงครับบอกเลยฟรีๆนะครับผมก็มันฟรีจริงๆนะก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่มันใกล้จะหมดแล้วนะเหลือประมาณอีกเจ็ดวันนะถ้าเกิดไม่นับวันนี้นะครับผมก็คือทำกันบ้างหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวเราขอมาเช็คทางด้านของกิจกรรมก่อนเลยนี่เลยอันนี้รับเรียบร้อยกันทุกคนแล้วไม่สามารถรับได้นะครับผมก็คือรีออนนะต่อไปก็คือทางด้านของร้านค้าทั่วไปตรงนี้นะครับผมก็นำโทเค็นไปเล่นนะทอยลูกเต๋าก็ได้แลกให้หมดเลยนะครับผมนี่เลยอ่ารับให้หมดเลย อ่าและอันนี้สำคัญนะครับบูย่าโกนะบอกเลยนะคือสำคัญนะคือมันจะบอกว่าเรานะครับผมก็คือนี่ต้องแข่งทั้งหมดนะครับผมหนึ่งถึงสิบนะครับจำกัดห้าสิบคนต่อรอบนะครับก็ไม่ได้บั๊กแล้วนะก็คือเล่นเลย นี่เลยนะครับผมเล่นได้เล่นเลยนะครับผมนี่เลยเล่นไปเรื่อยนะครับเอาคะแนนยังไงก็ได้ให้หนึ่งถึงสิบอะให้เราติด top อยู่ในนั้นนะครับผมหรือใครแข่งกับพี่อยู่ก็ไม่รู้พี่ก็เอออ่อนๆให้พี่มั่งนะ <laughs> ก็มานี่เลยสกอร์อยู่ที่หมื่นสองนะโหไอดีพี่แม่ง ทอยอะไรกันขนาดนั้นนะเออพี่ก็เวอร์เหวอเลยแบบเปิดไปทีโอ้โหหมื่นสอง ทอยบ้าทอยบออะไรขนาดนั้น จริงๆอีกไอดีหนึ่งคือไม่ถึงห้าพันนะนี่หมื่นสองอะดูนะเดี๋ยวดูสกอร์ที่หนึ่งนะหมื่นสามไปแล้วนะครับผมโอ้โหไม่รู้ทอยอะไรขนาดนั้นมันจะเกินไป เออก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทอยกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมเออฝากไว้เนอะอีกอย่างหนึ่งนะพี่งงกับตรงนี้ว่ะสี่วิเศษชิงแชมป์นะพี่สอนทำไปแล้วแต่ทำไมบอกสรุปผลคือจันทร์อังคารอ๋อพี่คิดว่าน่าจะเป็นวันเสาร์อีกวันหนึ่งนะที่แข่งนะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเกี่ยวกับการแข่งขันทางด้านของเอเชียแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็ <coughs> ต้องรอนะครับผม อ่ะเนี่ยมันก็ได้ชุดนี้นะครับก็ลองดูอาจจะมาอีกทีนึงนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูไอวอลชิ้นแรกที่เราจะได้รับนะมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมสำหรับ สายฟรีนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่ามันฟรีตรงไหนอ่ะดูนะครับผมย้ำนะครับคนที่ใช้ ดี แท็ก เท่านั้นนะครับผมมาสำหรับคนที่เติมแพ็กเกจเน็ตนะครับผมจะได้โทเค็นทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือพวกนี้เลยนำมาแลกนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ ดี แท็ก นะครับอันนี้ฟรีๆเลยนะครับก็สมัครเน็ตอยู่แล้วคือเราเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับผมสมัครแพ็กเกจเน็ตของ ดี แท็ก ใช่ไหมครับผมก็ นี่เลย นำตัวนี้มาเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นปะเห็นปะ เออนี่เลยนะครับผม นำมาแลกนะครับผมแลกยังไงก็คือมันจะได้โทเค็นนะเห็นไหมโทเค็น ดี แท็ก ทั้งหมดสามเหรียญนะครับผมมีเหรียญธรรมดาเหรียญสีดำแล้วก็เหรียญสีขาวนะครับก็แล้วแต่การสุ่มมันจะน่าจะเป็นกล่องให้เปิดนะครับผมก็มานี้เลยนำมาแลกนะครับผมก็จะได้ไปเลย ไอวอลสีชมพูน่ารักน่ารักนะครับผมก็คือเป็นเซตเดียวกับคาตานะมาต่อไปนะครับสำหรับคนที่ top up นะครับผม สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรมาแล้วนะครับผม ไอวอ บูย่าเดย์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เอ็ด เน้นๆไปเลยนี่เลย เป็นไอวอลแบบนี้เลย ไอวอลเปลี่ยนโมเดลนะครับผมซึ่งเป็นกระโหลกอ้าปากอยู่ข้างหน้า เออเท่จัดบอกเลยดูดิ นี่เห็นปะมีมงกุฎด้วยเป็นไง ก็อันนี้นะครับผมก็มีไว้ก็ดีนะบ่งบอกว่าเราอยู่ใน Booyah นะครับผมเออแล้วมันฟรีๆด้วย ถามว่ามันฟรีตรงไหนเหรอมันฟรีตรงที่มันไม่เสียเพชรก็แค่เติมเพชรแล้วก็มันก็อยู่ในนั้นนะครับผมชิวๆเลย เชื่อไหมอีกสองสามวันจะมีเคียวแล้วก็มีหมัด Booyah มา นั่น ว่าไปนั่นแหละเรื่องจริงใช่พี่ <laughs> เออ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมดูกดรับไปเลยนะครับผม ไอวอ บูย่าเดย์ นะครับผม เออ ชิวๆนะครับผมสำหรับคนที่ได้แล้วก็มาบอกกันหน่อย โอเค ชิวๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ แล้วก็จะมีทางด้านของกล่องแฟชั่นมาอีกแล้วนะครับผม ยี่สิบห้า เพชรนะครับผมหมุนเป็นพันก็อาจจะได้อาจจะไม่ได้นะครับผม เออ ก็แลกโหร้อยโทเค็นร้อยโทเค็นบ้า เป็นชุดเลยเหรอ ก็ไม่เป็นไรอ๋อมีท่าทางนี้ด้วยนะ แต่ที่เราจริงเขา top up ครั้งที่แล้วเขาแจกฟรีนะ ก็เกี่ยวกับท่าทางนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ชิวๆอ่ะผ่านไปแล้วนะครับสองไอวอลนะครับ เหลืออีกไอวอลหนึ่งเออ จะได้จากตรงไหนเอ่ยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกที แต่จะพูดถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับนี่เลยนะครับผมณวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมก็คือเป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันเอเชียหรือเอเชียก็ไม่รู้นะ Free Fire Asia Championship นะครับผมก็แข่งทั้งหมดเลย ส่งทั้งหมดไป ห้า ทีมนะครับผมทีมไทย อ่าบางคนงง เอ้ย ทีมไทยส่งไป ห้า ทีมเลยเหรอ ใช่ครับ ส่งไป ห้า ทีมเนี่ย ก็ประมาณนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ซี จี ด้วยนะเห็นปะอ่า นี่เลยเป็นการแข่งขันนะครับผมของเอเชีย เอเชียหรือ เอ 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 อะไรก็ว่ากันไป พี่ก็อ่านไม่ค่อยจะเข้าใจนะครับผม แชมเปี้ยนชิพเป็นการแข่งขันนะครับผมนี่ก็คือตารางการแข่งขันนะครับผมดูนี่เลยยี่สิบแปดนะครับผมนะเห็นไหมไล่มานี่มาดูแล้วก็เหลือสามทีมร่วมส่งกำลังใจให้ทีมไทย นี่เลยนะครับ ดูดีๆนะครับผมมันจะมีการแจกตัวละครด้วยนะครับผมก็คือไอตัวระเบิดมันชื่ออะไรวะ พี่ก็ลืมไปแล้วเออแล้วก็คาพิร่านะครับผมตัวนี้ก็คือพันยากล่องหนึ่งนี่เกือบเต็มหลอดเลยนะแล้วก็มีตั๋วเดโม อ่าคูณสองก็คือเป็นพวกปืนเนี่ยอ่ะห้าหมื่นวิวนะครับผมก็คือแต่คือวิวไม่ใช่วิวนะยอดดูคนรวมๆนะแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับผมเมื่อดูประมาณครบ สองแสนห้าหรือเปล่าหรือเท่าไหร่นะพี่ก็ไม่รู้นะมันบังอยู่นะ ก็เลือกได้หนึ่งอย่างจากสามอย่างก็จะมีทางด้านของ skin ปืนแล้วก็บัตรความทรงจำแล้วก็ ice wall สีม่วงนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดู skin ปืนดีกว่า ice wall พี่มีหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะก็เป็น skin ปืนทางด้านของ เอ เค นะครับผม เอ เค ฮาโลวีนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมจากจากภาพเมื่อกี้เดี๋ยวเลื่อนให้ดู บวกอัตราการยิงหนึ่งนะครับผมแล้วก็แม่นยำถามว่าคนที่ไม่มี เอ เค เล่นดีไหมดีนะครับผมดูด้วยดีนะดูเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมนี่เลยเป็น เอ เค ตัวนี้เลยฮาโลวีนนะครับผมเออได้เลยนะตัวนี้ได้เลยนะบอกเลยนะยิงโหเร็วเวอร์ก็ก็ไม่เร็วเวอร์ขนาดนั้นต้องอัตราการยิงสองประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูไอวอลกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยนะชิวๆเลยนะงานนี้นะครับผมก็ไอวอลทั้งหมดสามอันเลยถ้าเกิดยอดวิวครบ สองแสน สองแสนห้าหรือเปล่าไม่รู้นะก็เดาๆเอานะส่วนมากก็ประมาณนั้นแหละโอเคก็มีสีชมพูแล้วก็ไอวอลบูย่าแล้วก็ไอวอลสีม่วงนะครับผมมาเอาไหนไอวอลอยู่ไหนเนี่ยพี่มีหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้เช็คนะครับผมก็เก็บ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 ไว้เยอะเหมือนกันนะถ้าไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับไปที่ระเบิดนะครับผมแล้วก็โอ้ไอวอลสามอย่างโอ้ไหนดูดิไม่มีสีม่วงว่ะขอโทษขอโทษขอโทษขอโพยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เก็บไว้นะคือพี่ชอบพี่ไอวอลที่เป็นเปลี่ยนโมเดลนะแบบนี้สามอันเนี่ยสี่อันด้วยมีอันเล็กด้วยนะเออนี่นี่นี่ก็คือสามอันนี้คือมันเปลี่ยนโมเดลนะครับผมโอเคไหมอ่าถือว่าสวยเลยนะครับผมอ่านี่เลยนะครับนี่จัดหนักจัดเต็มอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้ชุดทางด้านของ Booyah Day นะครับผมไปจัดกันมาหมดไปกี่เพชรเม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับผมพี่หมดประมาณ สามพัน กว่านะเออนี่เลยก็เตรียมเพชรไว้นะ สองพัน ก็น่าจะได้แล้วมั้งสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้สุ่มนะครับผมก็ชิวๆไปโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมจัดหนักจัดเต็มไปมาแล้วฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วก็ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมอีกกิจกรรมก็คือบูย่าชูดนะครับผมชูดแบบนี้เลยนะครับผมพี่จะชูดโง่ๆให้ดูทีหนึ่งแล้วก็ชูดแบบโหดๆจะบอกเทคนิคการชูดนะครับบอกเลยชูดทีเดียวเข้าเลยนะเออดูดูไว้นะครับผมเดี๋ยวจะชูดแบบโง่ๆทีหนึ่งอาจารย์ปล่อยแล้วนะปิ้วนี่คือชุดโง่ๆนะครับผมเดี๋ยวชุดจริงจังแล้วนะดูดูดูไว้นะครับผมก็คือชุดจริงจังเลยนะก็คือเอานิ้วแตะตรงสีดำข้างบนกำแพงนะครับผมลูดให้สุดเลยนะครับผมแล้วก็ปรับลูกศรขึ้นไปเหนือนิดนึงปล่อยปิ้วไปเลยนั่นแหละประมาณนั้นแหละดูไว้นะครับปล่อยปล่อยเลยนั่นแหละก็เข้าเลยนะครับผมให้ลูกศรปลายลูกศรก็คือปลายเส้นอ่ะมันระนาบกับไอ้เหนือเส้นบนแบบตรงๆนะครับจะเข้าเลยนะครับผมเทคนิคง่ายๆนะโอเคดูทีนี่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 ไม่เข้านี่นี่ประมาณนี้จะเข้านะครับผมเห็นไหมชิวๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมก็รับทางด้านของกล่องปืนด้วยแล้วก็มีโหบัตรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายนี้ก็คือ ไอวอลฟรีทั้งสามแบบเลยนะครับสำหรับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเติมเพชรก็ไปจัดได้นะครับ ดี แท็ก อีกอันหนึ่งก็เติมเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าได้ฟรีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดูวิวให้ครบนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม